สังเกตที่บรรทัดตัวของ crosshair นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นคล้ายๆกับกากบาท เพื่อนๆสังเกต crosshair ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยม แล้วเราก็คุณดู crosshair ได้อย่างง่ายๆได้อย่างไรนะครับเพื่อนๆจุดสังเกต crosshair นะครับ เวลาเราใช้คำสั่ง ในการสร้างรูปนะครับ crosshair ก็จะเปลี่ยนเป็นคล้ายๆกับกากบาทนะครับ เช่นคำสั่ง circle คำสั่ง polyline คำสั่ง line คำสั่ง multiline ต่างๆ แต่สำหรับคำสั่งในการแก้ไขดัดแปลง เช่นคำสั่ง move copy rotate ต่างๆ เนี่ย crosshair นะครับ ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อนๆ มีขั้นตอนและวิธีการทำได้อย่างไร ไปดูได้ในคลิปวิดีโอได้เลย จุดสังเกตในตัวของ crosshair ในกรณีที่เราใช้คำสั่งในการสร้างรูป เช่นคำสั่ง LINE คำสั่ง PLINE rectangle หรือคำสั่งตัว circle วงกลม วงรี ELIPSE ต่างๆ เนี่ย ถ้าผมผมจะใช้คำสั่ง line นะครับ พิมพ์ L space bar สังเกตที่บรรทัดตัวของ crosshair นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นคล้ายๆกับกากบาทเลยนะครับ ก็กด escape ออก หรือผมจะเข้าคำสั่ง rectangle นะครับ พิมพ์คำสั่งย่อ rec space bar ครั้งหนึ่ง ตัวของ crosshair เนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นกากบาทเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ หรือจะเข้าคำสั่ง circle วงกลมนะครับ พิมพ์ C space bar ตัวของ crosshair ก็จะกลายเป็นกากบาทเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นคำสั่งในการแก้ไขดัดแปลง เช่นคำสั่ง ERASE คำสั่ง MOVE คำสั่ง COPY ต่างๆ เนี่ย crosshair เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อน ผมจะเข้าคำสั่ง COPY นะครับ พิมพ์ co co space bar ครั้งหนึ่ง เพื่อนๆสังเกต crosshair ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยม แล้วเราก็เลือกวัตถุที่เราต้องการได้นะครับ ที่บรรทัด command เนี่ยก็จะขึ้นว่า select object นะครับ เราก็เลือกรูปหรือวัตถุที่เราต้องการแก้ไขดัดแปลงได้นะครับ หรือจะเข้าคำสั่งตัว move พิมพ์ m space bar crosshair ก็จะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็เลือกรูปหรือวัตถุและทำการย้ายได้เลยนะครับ แล้วมาวางก็จะเป็นการจบคำสั่งนะครับ หรือจะเข้าคำสั่งตัวของ ERASE เลือกรูปหรือวัตถุพิมพ์ e space bar crosshair ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็สามารถจะใช้คำสั่งในการแก้ไขได้ ตัว crosshair ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เข้าคำสั่ง copy crosshair ก็จะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยม และถามว่า select object ตัวต่อไปนะครับ